ว้าวว้าวว้าวแกรนสปอร์ตทำถึง Head Coach โหดยันภาพทุกคน สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจใน JOE fit&fun มาแล้วมาแล้ว เปิดตัวชุดแข่งเข้มๆ แกร่งๆ และโหดๆ เหมือนโค้ชแฮะ Unstoppable Faith Thailand National Volleyball Team Jersey สองพันยี่สิบห้า ว้าวว้าวว้าวศรัทธาที่ไม่อาจหยุดยั้ง เน่เน่เน่
มาหาตำแหน่งห้าไอ้บุ๋มบิ๋มรับบีมเตรียมตีตำแหน่งหนึ่งเตยวิ่งไหลสั้นแนนเดี๋ยวเสิร์ฟเข้าระหว่างห้ากับหกนะยูฟ่าเตรียมฟาดตำแหน่งหก Let's go
โอ้โห ชอบขั้นสุดทุกคนคลิปเปิดตัวที่เต็มไปด้วยพลังแห่งความศรัทธา โอ้โห มาหาตำแหน่ง ห้า บุ๋มบิ๋มรับ บีมตีตำแหน่ง หนึ่ง เตยวิ่งไหลสั้นแนน เดี๋ยวเสิร์ฟเข้าตำแหน่ง ห้า กับ หก นะ ยูฟ่าเตรียมฟาดตำแหน่ง หก Let's go Thailand สู้พี่โจเอาภาพสวยๆ ของสาวไทยใส่แล้วสวยทุกคน รวมถึง head coach ด้วย รวมถึงพี่ออสด้วย เนี่ยดูดิโหเนาะ เปิดตัวกันไปแบบสวยๆ ฝุดๆ กับชุดแข่งวอลเลย์บอลทีมชาติไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถ่ายทอดพลังศรัทธา ที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียว จากนักกีฬา โค้ช ทีมงาน และเสียงเชียร์จากแฟนๆ ทุกคน สังเกตในลายภาพเนี่ย โอ้โห ในลายโปรโมทเนี่ยนะ จะมีภาพของแฟนๆ ที่เชียร์ด้วย เมื่อทุกคนยังเชื่อมั่น ทีมก็พร้อมที่จะทุ่งทะยาน ไปข้างหน้าอย่างไม่มีขีดจำกัด เน่ บอกเลยเห็นไหม ใส่แล้วสวยมากๆเลยนะคะ พอดูภาพแล้วเนี่ย โอ้โห มันมีแบบพลังแห่งความศรัทธาทั้งนักกีฬาทั้งตัวโค้ช แล้วก็ปีนี้ดูเหมือนจะเป็นปีเดียวด้วยนะ ปีแรกด้วยนะทุกคนที่มีโค้ชเนี่ยมาร่วมถ่ายภาพกับนักกีฬาด้วยนะคะ ก็ดีงามมากๆเลย แนวคิดของชุดนี้นะ ชุดแข่งปีนี้ก็ถูกถ่ายทอดมาเนี่ยผ่านดีไซน์ของลวดลายของอะไรรู้ไหมทุกคน อ่ะ ให้ทาย ควันจ้า ควันที่ล่องลอย ขึ้นไปอยู่เหนืออากาศเหนือเมฆาฮะ ควันที่ล่องลอยอย่างทรงพลัง เปรียบเสมือนแรงศรัทธาที่ผลักดันให้ทีมก้าวข้ามอุปสรรคบนสนามแข่งขัน ทีมชาติไทยพร้อมระเบิดพลังให้โลกได้เห็นว่า เมื่อศรัทธายังอยู่ ใครก็หยุดเราไม่ได้ Unstoppable Faith แน่ รายละเอียดก็ดีงามมากๆเลยนะคะสำหรับดีไซน์ปีนี้ก็เป็นดีไซน์ที่ทันสมัย เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย พร้อมลุยทุกแมตช์บอกเลย ลวดลายควันเนี่ยกำลังลอยขึ้นไปทางด้านข้างลำตัวนะคะ สังเกตดีๆก็จะเป็นทางด้านข้าง ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วย เทคนิคจะไล่เฉดสีสลับไปสองเฉดเลยนะคะ เพิ่มความสวยงาม แล้วก็ยังดูแข็งแกร่งดูดันไม่เกรงใจใครฮะ เนอะเนอะเนอะทุกคนเนอะแบบดูภาพชุดน้องๆใส่ชุดแล้วเนี่ยมันแบบมันมีความเข้มแข็งแข็งแกร่งดุดันโหดอะไรอย่างเงี้ยปีนี้เปิดโหมดโหดบอกเลยสำหรับ VNL สองพันยี่สิบห้า นะคะแวบแรกเนี่ยเข้มกันทุกคนนะคะดีงามเนอะแล้วก็มีทั้งหมดสี่สีนะคะเหมือนปีที่แล้วเลยขาวดำแดงน้ำเงินนะแล้วก็ทรงเดิมด้วยนะคะเป็นแขนกุดเข้ารูปคอวีคอวี next เน่ผ้าไมโครไลฟ์รีไซเคิลนะผลิตจากเส้นใยอะไรรู้ไหมขวดพลาสติกรีไซเคิลบ้าบอดีงามเข้าไปอีกโอ้โหเขาบอกว่าแกนสปอร์ตบอกว่าใช้หกขวดนะต่อเสื้อหนึ่งตัวงั้นเดี๋ยวเราเอาหกขวดไปแลกเสื้อแฮะไม่ใช่ ลดขยะนะคะเป็นมิตรต่อโลกดีงามไปอีก
ควันที่ว่านี่ก็คือควันจากรีไซเคิลขวดนี่เอง
ควันที่ว่านี่คือควันจากรีไซเคิลขวดนี่เองแฮะบ้าบอไม่ใช่เบาสบายระบายเหงื่อนี่ anti-bacterial ด้วยลดกลิ่นอับมีดีไซน์เสริมตะข่ายด้านข้างอีกนี่เพื่อความโปร่งใส สบาย จำหน่ายแล้ววันนี้เป็นต้นไปทุกคนแน่ ว่าไปก็มีจำหน่ายแล้วนะคะไปตำกันได้เลยทุกคนนะคะขาวดำแดงน้ำเงินสวยทุกสีนะคะของมันต้องมีบอกเลยใส่แล้วสวยทุกคนนะคะช็อปได้ในช่องพี่โจนะหรือช็อปได้ที่แกนสปอร์ตจ้าเพราะศรัทธาไม่เคยหยุดเพราะหัวใจของพวกเรายังเชื่อมั่น Unstoppable Faith นี่เป็นไงมีพลังเนาะมีพลังเนาะใส่แล้วยิ่งมีพลังเข้าไปอีกพี่โจเอาคลิปเปิดตัวชุดแข่งนะมาฝากกันด้วยนะคะแบบโอ้โหดูแล้วก็แบบมีพลังมากๆเลยอยากให้ถึงวันแข่งเร็วๆในขณะที่กองเชียร์ นั้นกำลังเฝ้ารอ <laughs> ขอไปดราม่าลิขสิทธิ์อีกนิดนึง โอ้พี่บอยนะคะช่องพี่บอยก็หรือหลายๆช่องเนี่ยบอกว่าอาจจะมีแบบข่าวดีอีกวินาทีสุดท้ายอะไรแบบนี้เพราะมันแบบเป็นไปไม่ได้เลยทุกคนที่แบบไทยแลนด์จะไม่มีถ่ายทอด VNL นะอินโดเวียดนามก็มีไปแล้วไม่ดราม่าแต่ไทยไม่มีเนี่ยจะโดนดราม่าหนักเน่อะก็อย่างว่านะคะก็ติดตามรอกันอีกสำหรับข่าวดีในช่วงท้ายก่อนการแข่งขัน VNL จะถึงแล้วจะถึงแล้วอ่ะ เป็นเรื่องเศร้านิดนึงทุกคนตอนแรกเนี่ยพี่โจก็คิดว่าแบบโอ้โห ตุ้มต่อมอยู่นะคะแต่ล่าสุด confirm โดยทีมแพทย์นะคะล่าสุดข่าวร้ายนะคะสำหรับน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนะหัวเสาเบอร์หนึ่งของเราเนี่ยกำลังหลักของทีมชาติเลยได้รับบาดเจ็บน้องได้รับบาดเจ็บนะคะที่บริเวณข้อเท้าขวาระหว่างการฝึกซ้อมโอ้ ล่าสุดทีมแพทย์ก็ประเมินว่าน้องเนี่ยนะคะไม่พร้อมที่จะลงสนามในช่วงสัปดาห์แรกของการแข่งขัน โอ้เดิมทีเนี่ยน้องบุ๋มบิ๋มของเราเนี่ยก็มีข่าวมาว่าบาดเจ็บเรื้อรังที่ไหล่ขวาอยู่แล้วนะ ก็ยังมีที่เห็นพันเป็นปึกๆที่หัวไหล่นั่นแหละค่ะ คือเจ็บมาตลอดเลย จบลีกญี่ปุ่นก็ก็มีเจ็บแล้วก็มีเซฟอยู่ แต่ว่าเนี่ยล่าสุดเนี่ยข่าวออกมาบอกว่าน้องเจ็บที่ข้อเท้าน่าจะเป็นข้อเท้าพลิกอะนะคะ เพราะนั้นก็ต้องพักอย่างน้อยก็ต้องสอง week ซึ่งอีกสอง week เนี่ยเราก็จะไปแข่งพอดี เพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่ที่ แพทย์เนี่ยก็ต้องให้พักอยู่แล้วค่ะตามเวลาแต่ว่าก็ต้องอยู่ที่โค้ชพี่ออสของเราแล้วก็ทีมสตาฟนะคะก็ต้องคุยกันว่า จะยังไงจะส่งชื่อน้องไปหรือว่าอะไรยังไงพี่โจคิดว่า สำหรับน้องบุมบิ๋มเนี่ยนะคะก็น่าจะมีชื่อนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงมีชื่อไปสิบสี่ตัวแหละแต่ว่าอาจจะเอาไว้ปรับตามสถานการณ์ที่เราต้องไปเจอในวีคแรกถ้าคุณหมอให้พักสองสัปดาห์เนี่ยก็แปลว่าก็น้องก็จะไปหายดีนะคะก็คือในวีคที่แข่งในวีคแรกที่จีนพอดีก็เอาใจช่วยนะคะสำหรับน้องบุ๋มบิ๋มนะก็ให้รักษาตัวแล้วก็ฟื้นตัวเร็วๆเพราะว่าในวีคแรกเนี่ยถือว่าเป็นนัดสำคัญเลยแล้วยิ่งโอ้โหสี่มิถุนาที่เราตั้งตารอกันอยู่เนี่ยที่เราเจอโปแลนด์เนี่ยค่ะไว้คลิปหน้าเรามาวิเคราะห์กันว่า วี เอ็น แอล ที่ผ่านมาเนี่ยเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่บ้างนะคะแล้วมาวิเคราะห์โดยตรงกับโปแลนด์ว่าเราเจอโปแลนด์จะออกมาหมู่หรือจ่านะอ่ะตัวแปรที่สำคัญพี่โจบอกเลยยูฟ่าบ้าพลังของเรานั่นเองมาแรงแน่นอนโอ้โห มีถ่ายสวยทุกชุดทุกคลิปแน่ บอกเลยนะคะตัวแปรหลักเนี่ยต้องเป็นน้องยูฟ่าแน่เด็กปั้นเด็กปั้นพี่ออส ก็เอาใจช่วยนะคะรอเชียร์ได้เลยอีกไม่กี่วันแล้วนะคะสองสัปดาห์นะคะอดใจรออีกนิดนึงนะคะอาจจะมีข่าวดีที่สวรรค์ส่งคนมาช่วยไปต่อกันที่ดราม่าอีกนิดนึงนะคะสำหรับลิขสิทธิ์ที่ไม่มีใครเอาแฮะ ไม่ใช่เรื่องลิขสิทธิ์แววมาอีกแล้วทุกคนนะคะจะดราม่าหนักเลยคุณลุงสมพรของเรานะนายกสมาคมล่าสุดบอกไทยเนี่ยขาดงบประมาณสี่ร้อยห้าสิบล้านในการจัดแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกโอ้แม่เจ้านาร้ายนารายคุณลุงสมพรนี่นะคะขอให้แฟนๆเนี่ยช่วยบ้าบอจะจริงเท็จเป็นเช่นไรติดตามคลิปถัดไปนะทุกคนเมาเมามอยกันจ้าติดตามความเคลื่อนไหวส่งใจแรงเชียร์สาวไทยในทุกศึกทั่วโลกที่นี่ JOE fit and fun ขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเม้นทุกการติดตามทุก Super Thanks ทุกการกดสมัครสมาชิกช่องและทุกการช้อปปิ้งขอบคุณครับไทยแลนด์โบบาโบบา